คู่นี้ที่ใช่ Mille Snail Bright Primer SPF15 PA+ ไพรเมอร์ตัวดัง เบลอรูขุมขนแต่งหน้าติดทน ชวนมาแต่งหน้าลุคใสๆธรรมชาติ เปล่งปลั่งทั้งวัน ไพรเมอร์บำรุงผิว สารสกัดคุณภาพจากคอลลาเจน กุหลาบบัลแกเรีย สารสกัดจากข้าว เม็ดมะรุม ข้าวบาเล่ และเมือกหอยทาก ทาก่อนลงรองพื้น ช่วยให้เมคอัพติดทนนาน ไม่ drop ระหว่างวัน ช่วยบำรุงให้ผิวกระจ่างใส ปกปิดรูขุมขนให้ใสเรียบเนียน สุขภาพดี เพิ่มความสว่างให้ผิวขาวขึ้น 1-2 ระดับทันทีที่ทา และขอแนะนำคุชชั่นของมิลเล่ ใช้ 2 ตัวนี้คู่กันผิวจะกริบมาก ไม่ drop ระหว่างวัน เนื้อครีมเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบ กันแดดคุมมันแต่ไม่เยิ้ม เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว เมื่อแต่งหน้าเสร็จอย่าลืมฉีดสเปรย์ล็อกเมคอัพกันด้วยนะ คนเป็นสิวใช้ได้สบายผิวไม่หนักหน้า เหมาะกับทุกสภาพผิว ว้าว ผิวสวยมาก ไม่เป็นคราบไม่ลอย มาดูลุคที่เนรมิตด้วยมิลเล่กัน Mille Snail Bright Primer มิลเล่แบบซอง ซื้อได้ที่ 7-11 หรือตะกร้านี้นะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะ